เรียบร้อยครับพอเราย้อนกลับออกมาหน้าหลักของ Google Chrome เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นธีมสีดำหมดแล้วนะครับ และในที่สุดนะครับทางตัวแอปพลิเคชัน Google Chrome นะครับก็เพิ่มเมนูในการเปลี่ยนธีมสีดำให้เราได้ทำการเปลี่ยนได้แบบง่ายๆแล้วครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้นายตึงนือจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนธีมของเจ้าแอปพลิเคชัน Google Chrome นะครับจากเป็นธีมพื้นหลังสีขาวแบบนี้นะครับให้เป็นธีมมืดธีมสีดำนั่นเองนะครับช่วยให้เราสบายตามากยิ่งขึ้นนะครับแถมยังช่วยประหยัดพลังงานสำหรับหน้าจอบางชนิดอีกด้วยนะครับเช่นหน้าจอ AMOLED โอ แอล อี ดี นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการเปลี่ยนธีมสีดำในแอปพลิเคชัน Google Chrome เวอร์ชันใหม่เนี่ยง่ายมากๆครับพอเราเข้ามาในตัวแอปพลิเคชัน Google Chrome แบบนี้แล้วนะครับเราก็จะอยู่ในหน้า Google Search เลยนะครับเป็นหน้าแรกที่ถูกตั้งค่าไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมสังเกตที่ สาม จุดบริเวณมุมขวาบนนะครับให้เราทำการคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาในเมนู สาม จุดแล้วนะครับมันก็จะมี pop-up เมนูเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับจากนั้นให้เราไปที่หัวข้อการตั้งค่าครับ ปึ๊บหลังจากที่เราเข้ามาในหัวข้อการตั้งค่าแล้วนะครับให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีเมนูธีมอยู่ตรงนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในหัวข้อธีมแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีอยู่ สาม หัวข้อให้เราเลือกนะครับหัวข้อแรกก็คือค่าเริ่มต้นของระบบนะครับหัวข้อที่สองก็คือธีมสว่างธีมขาวแบบนี้นี่เองและหัวข้อที่สามก็คือธีมมืดนั่นเองนะครับแน่นอนครับถ้าใครอยากได้ธีมแบบพื้นหลังสีดำนะครับมืดๆหน่อยเราก็มาติ๊กที่หัวข้อสุดท้ายเลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับเราก็จะได้ธีมมืดแบบนี้เลยครับอ่านง่ายสบายตาขึ้นเยอะเลยครับแถมยังประหยัดพลังงานอีกด้วยนะครับและหลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นธีมสีดำธีมมืดแบบนี้แล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเราย้อนกลับออกมาได้เลยครับเรียบร้อยครับพอเราย้อนกลับออกมาหน้าหลักของ Google Chrome เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นธีมสีดำหมดแล้วนะครับแล้วก็ตัวอักษรของ Google เนี่ยจะอ่านง่ายสบายตาครับเป็นพื้นสีขาวนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการเปลี่ยนธีมสีดำของ Google Chrome นั่นเองนะครับแต่ถ้าในมือถือของคุณผู้ชมเนี่ยมันยังไม่มีเมนูธีมเพิ่มขึ้นมานะครับนายตึงหนืดอยากให้คุณผู้ชมกลับออกมาที่หน้าหลักครับแล้วไปที่ตัวแอป Play Store นะครับปึ๊บหลังจากเข้ามาใน Play Store แล้วนะครับให้เราเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ตรงมุมขวาบนครับปึ๊บจากนั้นไปที่หัวข้อแอปและเกมของฉันครับปึ๊บพอเข้ามาในหัวข้อนี้แล้วนะครับถ้ามีแอปพลิเคชันที่ค้างอัปเดตอยู่นะครับโดยเฉพาะ Google Chrome เนี่ยให้คุณผู้ชมกดอัปเดตได้เลยครับหลังจากอัปเดตเสร็จแล้วเนี่ยให้เราลองเข้าไปตั้งค่าที่ Google Chrome ดูนะครับ เข้ามาดูในเมนู สาม จุดตรงมุมขวาบนของเรานะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ ไปดูว่าเมนูธีมของเราเนี่ยมันถูกเพิ่มขึ้นมาหรือยังนะครับ และมีเมนูธีมสีดำแบบนี้หรือยังนะครับ เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยมันจะถูกเพิ่มเข้ามาใน Google Chrome เวอร์ชันใหม่ๆนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการเปลี่ยนธีมสีดำธีมมืดในแอปพลิเคชัน Google Chrome นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย